ครับเจออีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับก็คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปรับซื้อเหรียญแบบปั๊มเคลื่อนปั๊มเขยื้อนอ่าตกบล็อกเหรียญปั๊มเบี้ยวนะครับก็ ทำคลิปแนะนำไปบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องนะครับพอดีผมไปเจอเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ ได้ทำการสอบถามกับบริษัทที่ทำการออกเกรดนะครับว่าเหรียญแบบนี้ออกเกรดได้ไหมนะครับก็ ผลตอบกลับมาว่าสามารถออกเกรดได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเหรียญนะครับไม่ใช่เหรียญตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวแนะนำ ข้อมูลละกันนะครับสำหรับท่านที่ชอบเก็บสะสมเหรียญในแนวนี้หรือว่าท่านที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเหรียญในแนวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเบื้องต้นให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมแล้วก็ ในการค้นหานะครับเพราะเหรียญแนวนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับ แนะนำช่องทางการติดต่อก่อนละกันนะครับเน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ไลน์ แอดนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับคลิปนี้ ประมาณว่ามาพูดคุยแนะนำนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ จะเก็บสะสมนะครับหรือว่าต้องการจะส่งเหรียญออกเกรดนะครับก็ ตอนเนี้ยที่ผมส่งเกรดอยู่ก็มีแค่ค่ายนี้ค่ายเดียวนะครับถือเพราะว่า เป็นของของไทยนะครับส่งใช้เวลาไม่นานนะครับไม่ไม่ถึงเดือนก็ก็ได้รับเหรียญแล้วนะครับการออกเกรดคืออะไรนะครับก็คือการส่งเหรียญไปตรวจสอบนะครับเหมือนว่า <coughs> ใครมีเหรียญที่แบบ ก้ำกึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญปลอมนะครับก็สามารถไปตรวจสอบได้นะครับว่าเหรียญที่เรามี เป็นเหรียญแปลกจริงๆ เป็นเหรียญแท้หรือว่าเหรียญปลอมนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ <coughs> มีสอบถามผมมาเยอะนะครับเกี่ยวกับเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย ดูง่ายๆนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเจียแต่งมานะครับแต่ว่ามีบางเหรียญที่เจียเนียนๆเจียเรียบๆนะครับ มือใหม่อาจจะพลาดนะครับก็ไม่แน่ใจอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญปั๊มไม่ติดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเหรียญไม่ได้ปั๊มนะครับ ก็การส่งเกรด ก็เป็นการตรวจสอบได้นะครับว่าเหรียญที่ท่านมี เหรียญที่ท่านมั่นใจว่าแท้ จะได้รู้ว่าแท้จริงหรือเปล่านะครับเหมือนเหรียญนี้นะครับเนี่ยลักษณะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ปั๊มนะครับ จะมีรอยบุ๋มอยู่นะครับ จะไม่เรียบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญเจียแบบเนี้ยแบบเนี้ยคือส่งมาให้ผมดูเยอะนะครับถามว่าผมรับซื้อไหมผมไม่ได้รับซื้อนะครับเพราะว่า มันคือเหรียญชำรุดนะครับอันนี้คือแนะนำเลยนะครับแนะนำเบื้องต้นนะครับ ความหมายที่ผมจะอธิบายก็คือว่า ถ้าท่านมีเหรียญนะครับท่านมั่นใจในเหรียญของท่านนะครับส่งไปร้านไหนก็ไม่รับซื้อนะครับแต่ว่าท่านยัง ยังไม่เชื่อท่านยังคิดว่าเหรียญของท่านเป็นเหรียญแปลกนะครับนี่นะครับผมแนะนำให้ส่งเกรดเลยนะครับ มีมี มีผู้ ที่มีความรู้นะครับคณะกรรมการใช่เออคณะกรรมการตรวจสอบเหรียญนะครับเขาตรวจสอบดูกันหลายๆตาจากผู้มีประสบการณ์แล้วก็ ใช้เครื่องสแกนเนื้อโลหะตรวจสอบด้วยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับใครมั่นใจนะครับ ว่าเหรียญตัวเองแท้เหรียญแปลกจริงนะครับร้านไหนไม่รับซื้อส่งเกรดไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญที่ผมจะให้ดูนะครับผมได้มานานแล้วนะครับเหรียญนี้นี่นะครับ เหรียญนี้ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ ไม่ใช่เหรียญกษาปณ์เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเหรียญประจำจังหวัดของจังหวัดสตูล นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ เหรียญขึ้นรูปด้านซ้ายมือให้ดูนะครับว่าเหรียญต้นฉบับเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับก็ดูรูปไปเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ไม่แน่ใจว่าด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับแต่ว่าให้ดูแบบนี้นะครับนี่ ด้านซ้ายเป็นเหรียญต้นแบบนะครับ แล้วก็ในมือผมเนี่ยเป็นเหรียญแบบ เหรียญที่หลุดออกมานะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนเหมือนกับ เกาะไข่เออใช่เกาะไข่นะครับ <laughs> น่าจะเป็นเหรียญจังหวัดสตูลนะครับเดี๋ยวผมขอดูข้อมูลนิดนึงไม่แน่ใจว่าผิดผิดหรือเปล่านะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูรูปไปก่อนนะครับ อ่าเป็นเหรียญประจำจังหวัด สตูลนะครับก็ เป็นเหรียญที่ผลิตโดยกรมธนารักษ์นะครับมีตราสัญลักษณ์นกวายุพักษ์นะครับตรงเกาะไข่เนี่ยมีมีเขียนมีตรานกนะครับผมสอบถามไปยังไปยัง ไปยังสถาบันออกเกรดนะครับเขาบอกว่าออกเกรดได้นะครับเหรียญนี้ออกเกรดได้นะครับเพราะว่าเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ และทำไมถึงออกเกรดได้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญ error coin นะครับเป็นปั๊มแบบปกติเหรียญมันจะใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าผมชั่งน้ำหนักดูแล้วนะครับเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เป็นบล็อกของเหรียญ เหรียญประจำจังหวัดสตูลนะครับมาปั๊มอาจจะลองกดบน บนเหรียญตัวเปล่าของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับนี่นะครับก็ได้มาแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ผมก็ซื้อมานานแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะจะส่งเกรดดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับว่า จะได้เกรดอะไรนะครับแล้วก็ผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเดือน เดือนเมษายนนะครับผมผมส่งออกส่งเกรดเดือนเมษายนนะครับก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบในการเก็บเหรียญในรูปแบบนี้นะครับเหรียญแปลกแล้วก็สนใจในการส่งเกรดนะครับก็อยากรู้อยากหาที่เก็บเหรียญอ่ะเหมือนผมอ่ะ เหรียญแบบเนี้ย เมื่อก่อนจะใส่ตลับใส่ซองไว้นะครับ แต่ว่าเออพอใส่ตลับแบบนี้แล้วมันดูดีนะครับ มันแบบมันช่วยให้แบบถ้าเราจะขายเราก็ขายง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือมาแนะนำนะครับ ก็มาพูดคุยนะครับ คลิปนี้มาพูดคุยนะครับ แล้วก็แนะนำนิดนึงนะครับ ใครใครมีเหรียญ ลักษณะที่แบบปั๊มผิดพลาดนะครับ error coin ผิดเนื้อ อยากจะขาย ส่งรูปมาดูได้นะครับ ทาง ไลน์ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ไลน์ แอดผมขึ้นไว้ให้ทุกคลิปนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ใครที่ดูคลิปก็จะรู้นะครับว่าช่องทางการติดต่อติดต่อทางไหน แอดไลน์อะไรนะครับ ก็ลอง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 ดูคลิปก็แล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ผมมีข้อมูลมีอะไร อัปเดตเรื่อยๆนะครับสำหรับ นักสะสมหรือว่าท่านที่ต้องการจะขายเหรียญนะครับ ข้อมูลหลากหลายนะครับ ก็เข้ามารับชมกันได้นะครับ นี่นะครับ ก็ใครอยากจะส่งเกรดก็สอบถามได้นะครับ ผมก็ส่งอยู่นะครับ ไม่ได้ชำนาญไม่ได้เก่งนะครับ แต่ก็คือแนะนำได้นะครับว่า มีเหรียญแบบนี้ส่งดีไหมนะครับ ก็คือมีเหรียญเคยมีคุณพี่ท่านหนึ่งอ่ะสอบสอบถามผมมานะครับ ส่งเหรียญแบบเนี้ยมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็สอบถามว่า <coughs> ส่งได้ไหมแบบเนี้ยผมก็เลยแนะนำว่าถ้าแบบเนี้ยอย่าส่งเลยนะครับ เหรียญแบบเนี้ย เป็นเหรียญชำรุดนะครับ เป็นเหรียญชำรุดเชื่อผมนะครับเนี่ยเหรียญลักษณะเนี้ยเป็นเหรียญชำรุด ถ้าส่งเกรดนะครับ ท่านจะเสียเงินฟรี ค่าตรวจสอบ หนึ่งพัน บาท เสียฟรีๆเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ตลับด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ใช่เป็นเหรียญแบบผิดพลาดนะครับ เป็นเหรียญชำรุดนะครับ ก็ลองศึกษาลองติดตามลองรับชมทางช่องของผมดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอะไร <coughs> สงสัยก็สอบถามได้ ผมผมแนะนำได้เท่าที่ผมรู้นะครับ ก็ดีกว่าไม่มีใครให้แนะนำเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ลองลองลองติดตามลองรับชมลองพิจารณากันดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ